เห็นไหมคะมันจะออก สามหกจุดหนึ่ง อร่อยนี่ดูดู
ครับเป็นต้นแบบเมืองที่มีประสิทธิภาพ ในด้านแล้วก็จุดนี้นะครับจะเป็นจุด มิติใหม่
อันมีทั้งภายในและภายนอกบุญดี
ไล่ลำดับพิธีการคร่าวๆให้ทุกท่านได้รับทราบก็จะทำพิธีสวดนะครับ เชิญท่านกำนันผาบ่องนะครับใน
<laughs>
ครับเป็นต้นแบบเมืองที่มีประสิทธิภาพ ในด้านแล้วก็จุดนี้นะครับจะเป็นจุด มิติใหม่
อันมีทั้งภายในและภายนอกบุญดี
ไล่ลำดับพิธีการคร่าวๆให้
ลูกหลานทั้งหลายขอกราบนมัสการ แล้วก็เตรียมกันไปด้วย นมัสกนีขปูจาที่ทำดีกันในวันนี้ โอกาส
นำเรียนทั้งทุกท่านทราบแล้วนะครับโครงการนี้นะครับก็เป็นโครง
ให้ดับไม่นาน ก็ดีใจที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศ
เรียนรู้ของผาบ่องนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ของนะครับบริเวณจุดลงทะเบียนนะครับ